ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ Lion Game วันนี้ผมจะมารีวิวรายการใหม่คือรายการรีวิวป๊อปคอร์น นี่นะเจ้าป๊อปคอร์นบับเบิ้ลบีนะครับ นี่ก็เป็นสำหรับตัวถังนะ ขออนุญาตไปวอเสียงเพลงแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับวันนี้พบผม Lion Game นะวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยในการรีวิวนะครับวันนี้ผมมีสิ่งของแปลกใหม่หรือทางเมเจอร์นะฮะคลิปนี้จะมีการโปรโมทเมเจอร์ด้วยนะฮะ ก็ผมไปดูเมเจอร์ประจำเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าหัวบับเบิ้ลบีนะฮะ ที่จริงก็ไปหามาไม่ได้หรอกนะ แต่พอดีผมไปดูหนังเรื่องดันเคิร์กมานั่นเองครับแล้วผมไปเจอเจ้าหัวบับเบิ้ลบีเนี่ยเหลืออยู่สองแก้วผมก็เลยจัดมาแต่อีกแก้วหนึ่งอยู่ที่บ้านนะอีกหัวหนึ่งอยู่ที่บ้านเพราะว่า ตอนนี้โรงหนังผมมี ยานบินเอ่อวาเลเรียนนะฮะก็โรงหนังผมแถวบ้านผมนี่ของเหลือเยอะอยู่นะ ก็ ของเหลือเยอะนะ อ่าก็ถ้าเกิดใครอยากดูนะครับสามารถเม้นถามได้ว่าโรงหนังที่ไหนนะฮะก็ป๊อปคอร์นก็ยังเหลือเยอะนะพวกหัวป๊อปคอร์นหายากๆอะโรงหนัง นี่นะฮะ ก็โรงหนังแถวบ้านอ่ะ ก็นะฮะฟุกพาคินเคยดูหรือเปล่านะฮะ เคยถามว่าขอถามนะว่าฟุกพาคินได้หรือยังนะฮะเจ้าแก้วน้ำบับเบิ้ลบีนะฮะ เท่มากนะฮะถือว่าโชคดีอ่ะ ไม่เจอเนี่ยไม่จัดไม่ได้แล้วนะฮะ นี่นะ นี่นะ มาดูกันนะฮะแล้วจะมารีวิวส่วนด้านหน้าก่อนนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อภาคเหมือนจะภาคหนึ่งแล้วตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมให้เหมือนผมภาคหนึ่งผมเรียกว่าที่อุดปากบับเบิ้ลบีแล้วกันนะตรงนี้ซึ่งภาคหนึ่งบับเบิ้ลบีสู้กับเมกาทรอนจนเสียงกล่องเสียงของเขาถูกระเบิดหรืออะไรเนี่ยแหละเขาจึงไม่มีกล่องเสียงแต่ภาคนี้อยู่ดีๆ เออไอ้บับเบิ้ลบีก็พูดได้มาเฉยเลยฮะแล้วออติมัสก็กลับตัวกลับใจมันจะง่ายไปไหนนะฮะแต่ก็ ระดับเกรดหนังนะฮะสิบผมให้เก้าไปเลยครับ ก็ คาดหวังว่าพวกตัวละครพวก คอสแฮร์ดิฟฮาวน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้ และตัวละครใหม่อย่างฮอตล็อตก็น่าจะมีบทบาทเยอะกว่านี้นะฮะ บทบาทน่าจะเน้นไปทางมนุษย์กับออติมัสมากกว่านะฮะ ออติมัสนี่ก็น้อยนะ มาดูกัน ดูกันต่อดีกว่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแกนเหล็กนะฮะ ก็เป็นรถนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็มีรอยสีดำนะฮะ ส่วนดวงตาทำมาเหมือนเลยนะ ในกล้องนี่เรืองแสงนะ เหมือนเรืองแสง ทำมาเหมือนเลย ตรงนี้นะฮะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นอะไรวะ เหมือนแบบเนี้ย ที่หูฟังหรืออะไรเนี่ยแหละ ผมขอเรียกมันว่า ไอ้เส้นนะฮะ มันจะโค้งมาบรรจบกันที่ข้างหลังตรงนี้นะฮะ อ่า บรรจบแล้วก็ไปต่ออีกด้านหนึ่งเลย ส่วนตรงนี้นะจะเป็นเอ่อเหล็กนะฮะ อืม แต่ตามจริงในหนังมันจะเป็นเหล็กนะฮะ มา มันจบที่ข้างหน้าต่อนะฮะ นี่คือหน้าตาของบับเบิ้ลบีนะฮะ ต่อมาส่งบนหัวนะฮะ จะมีตาออโต้บอทนะฮะ เท่เลยนะ ตาออโต้บอท แล้วก็ขึ้นมาอีกจะเป็นลายสามแฉกลงมานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กที่ติดไว้แบบนี้นะฮะ นี่เหล็ก เหล็กที่ติดไว้สองข้าง ก็จะมีหูนะ เริ่มเหมือน คือบับเบิ้ลบีนี่เริ่มเหมือนภาคเอ่อการ์ตูน comic เพราะมีหูแบบเนี้ยเริ่มเหมือนขึ้นนะแล้วทุกครั้งทุกครั้งอ่ะเริ่มพัฒนาเหมือนขึ้นละ เมื่อก่อนมันไม่มีนะ มันหูมันพับลงไปอ่ะ ตรงเนี้ย ถือว่าผมชอบไอเดียนี้มาก มีหู สองข้าง เท่นะฮะ ก็เจ้าเนี่ยมีหูสองข้างเพิ่มมาใหม่นะสำหรับภาคนี้ หลอดนี้ก็จะเป็นหลอดผมคิดว่าเออเออสวยดี เวลาเรากินเสร็จนะ เราก็สามารถปิดปิดได้นะ อ่า เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ เนี่ยเวลากินเสร็จ ตอนผมดูดันเคิร์ฟผมก็ปิดนะฮะ อ่า เท่เลยนะ เรามาดูส่วนด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เหมือนตัว V นะฮะ อืม แล้วก็โค้งมาบรรจบต่อ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้คือกันมาถึงนี่นะฮะ กัน กันตรงกันหน้าผากนะฮะ กันตั้งแต่หัวมาถึงนี่ นี่ก็เป็นเส้นนะฮะ สวยดี สวยดี ใครเจอนี่รีบจัดเลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ปาก นี่ตรงนี้มีเขียนว่า Transformer The Last Knight ด้วยนะ ก็ต้องพลิกดูนะฮะ ตามลายเมเจอร์นะ Transformer The Last Knight นะฮะ เย้ ได้สักทีนะฮะ คือ คือตอนที่ผมไปดู Transformer ผมกะจะซื้ออยู่แล้วไง คนมาเยอะผมก็กะว่ามันคงหมด แต่มันเหลือครับ โอ้โห โคตรโชคดี นะฮะ อ่า สวย ก็จบไปฮะสำหรับการรีวิวเจ้าหัวแก้วนะฮะ มา มาดูเจ้าถังป๊อปคอร์นกันเลยดีกว่านะ ถังป๊อปคอร์นนี่จะประกอบไปด้วยเจ้าบับเบิลบีครับ แล้วก็เจ้าสวีท มีออปติมัสนะฮะร่างดีนะ แล้วก็ถือดาบ ต่อมานี่คือเครือพวกเมเจอร์ แล้วก็เอ่อพวกนี้นะ ผมว่าผมจะลองไปดูโรงหนังโรงนี้มั่งดีกว่า หรือไม่ก็ไปดู เอส เอฟ นะฮะ ก็กล่องนี้จะมีสามตัวนะ มีเจ้าออปติมัส เจ้าสวีทนะฮะ สควีทนะฮะ หรือเจ้าบับเบิลบีนั่นเองนะฮะ สุดยอด นี่ฮะ โฟร์ ดี เอ็กซ์ สี่มิติระบบสมจริงพร้อมสิบหก เอฟเฟกต์นะฮะ ข้างในก็เป็นถังใหญ่นะ สุดยอด Transformer The Last Knight ข้างล่างไม่มีรอยอะไรนะ มีเลขที่บัตร อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ก็อยากให้มีเจ้าดิฟกับเจ้าคอแทมาอยู่ในนี้ด้วยจังนะฮะ อ่าคือเมมก็จะหมดแล้วก็ไม่มีอะไรนะ นี่ถังป๊อปคอร์นผมจะหมุนรอบๆให้ดู อ่าฮะ ประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่เจ้าหัวกันต่อเลยดีกว่า ถังป๊อปคอร์นนี่น้อยนะฮะ มีมีแต่ผมชอบตรงเนี้ยโลโก้มันเล็กลงนะฮะ หน้า Bumblebee นี่เท่มากนะฮะ คือขนาดเนี้ยยี่สิบสองออนนะฮะ หัว Bumblebee ยี่สิบสองออน แก้วใหญ่ก็ประมาณ ห้าสิบห้า เอ้ย สี่สิบออน ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของแก้วใหญ่นะฮะ ก็หัวนะฮะ ยี่สิบสองออน ใช้ได้นะ ก็ใครเจอนี่ต้องจัดนะ สวยใช้ได้ จะหมุนรอบๆให้ดูนะ Transformer The Last Knight ตอนจบเมกาทรอนโดนถีบ โดนตัดแขนนะ แล้วก็ถีบออกมาจากเครื่องบินนะครับ ขอ spoil ลูกกันนะ เพราะ โอ้ what the friend ตรงนี้มีรอย ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรนะ ดีอยู่ ก็ได้มาแล้วนะ เก็บสำหรับคอลเลกชันเจ้าแก้วน้ำโรงหนังนะฮะ ดูเรื่องดันเคิร์กมา โอ้โห มันมากครับดันเคิร์ก มีฉากที่จะจบสองฉากนะ